ฟังคือไม่จัด ฟังคือไม่เอาตัวเราเข้าไปใส่บางทีไม่ต้องมีใครพูดเลยก็ได้นะ <laughs> ฟังกันก็คืออยู่เฉยๆแล้วก็สังเกตกันเท่านั้นเองนะครับผมว่าประสบการณ์ผมกับลูกสาวคนเล็กก็คือว่าพอยิ่งพยายามบังคับเขายิ่งห่างเขาก็มีความทุกข์ทรมานของเขาในวัยรุ่นนะครับมีเรื่องเพื่อนเรื่องอะไรแล้วก็ คุยกับพ่อก็โดนดุอีกนะครับจนเขายิ่งดำดิ่งมากแล้วก็รู้สึกเขาทุกข์มากเราสงสารเขาผมว่าจุดนั้นเนี่ยทำให้เราต้องทบทวนตัวเองว่าสิ่งที่เราทำอยู่มันผิดหรือเปล่าเราพูดข้างเดียวเราสอนเขาแล้วมันไม่ work นี่ ก็เลยค่อยๆเป็นจุดแรกที่ผมก็เริ่มตั้ง KPI ใหม่แล้วกันว่าแทนที่เขาอยากให้เป็นอย่างที่แบบเราอยากให้เขาเป็นเนี่ยลองมองว่าทำยังไงว่าถ้าเขามีความทุกข์ให้เขาโทรหรือว่ามาคุยกับเราคนแรกผมว่านี่คือเปลี่ยนจังหวะเลยต้องทำยังไงวะเดิมอ๋อเราพูดเราพยายามบอกเขาแล้วเขาไม่ฟังแล้วถ้าเราลองรับฟังเขาดูก่อน ไม่พูดอะไรเลยไม่สอนละเพราะว่าไม่งั้นเขาจะไม่มาหาเราใช่ไหมฮะ ก็ฟังเขาอย่างเดียวอดทนมากนะช่วงแรกๆตั้งใจว่าจะไม่มีอารมณ์ใดๆเลยเพราะแต่ก่อนก็มีดุมีโกรธมีอะไรครับจะไม่มีอะไรเลยเพราะสงสารด้วยความสงสารแล้วก็รักลูกครับเพราะว่านั่นเป็นการเรียนรู้ครั้งแรกของผมเลยในการที่เรียกว่า deep listening จริงๆเขาพูดเขาทำนี้เพราะอะไรไม่ judge ใดๆไม่มีความเห็นใดๆเลยฮะแล้วแปลกดีนะว่ายิ่งไม่มีความเห็นยิ่งได้ feedback รู้เขาคิดอะไรกลับมาเยอะมากจนมันมีวันหนึ่งตอนนั้นก็มีแบบเขาก็งอนอะไรเงี้ยจนผมก็มีโอกาส ได้บอกว่าเนี่ยลองทำนี้ดูไหมก็พยายามแนะนำดูแล้วก็เขาก็งอนๆก็เกิดพูดกันว่าเนี่ยพ่อไม่ดุหนูมา2ปีแล้วนะหนูสังเกตไหมเขาก็พยักหน้านี่ไงพ่อลองเปลี่ยนตัวเองดูหนูลองเปลี่ยนตัวเองดูนี่เขาฟังฮะ มันก็เลยเหมือนพอเราฟังเขาเขาก็จะฟังเราเป็นเรื่องเล็กๆมากที่ครอบครัวมากๆแต่มันเปลี่ยนชีวิตมากว่าอ๋อฟังคือแบบนี้นี่เอง ฟังคือไม่จัด ฟังคือไม่เอาตัวเราเข้าไปใส่เอาเราไปรู้สึกเขาจริงๆมี empathy จริงๆการฟังสมมติบางทีไม่ต้องมีใครพูดเลยก็ได้นะ <laughs> ฟังกันก็คืออยู่เฉยๆแล้วก็สังเกตกันเท่านั้นเองนะครับ